สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ ต่างประเทศหรือในประเทศก็ดีเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มาพบมาพ้อกันกับครัวชายน้อย Channel คือเก่าพี่น้อง มาค่ะมามื้อนี้ชายน้อยสิพามากินตำกุ้งสดสตอพี่น้อง ใส่เส้นขนมจีนพร้อม <laughs> ผักกับผักแกล้มเฮาก็สิมีชะอมครับชะอมผักขาบ้านเฮานี่ล่ะครับผักกระถินพี่น้องหอมหัวใหญ่ <laughs> ชายน้อยมากินนำอันนี้ผักชีไทยครับ อันนี้ผักชีไทย อันนี้ผักชีลาวครับ สามัคคีกันผักบุ้งผักกรอบงูเงี้ยวแล้วก็สิมีกระเทียมพี่น้อง อาจจะมีเสียงรบกวนจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะว่างจากภารกิจแล้วชายน้อยก็สิพาพี่ตอนน้องมากินนำกันครับพี่น้องครับมาค่ะมาบ่เว้าหลายใหญ่ห่าง เทศก่อนเนาะพี่น้องเนาะเทศก่อนเพลงใดอืมขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องเด้อกุ้งลายเสือพี่น้องกุ้งลายเสือแค่น้อยอยากให้เบิ่งสดใหญ่พร้อมพี่น้องอืมเมื่อยๆจากงานมาพี่น้องลองหามาจัดเบิ่งนะครับ หายเมื่อย <laughs> อืมน้ำปลาแดกนัวๆพี่น้องน้ำปลาแดกยี่ห้อใดก็ได้พี่น้อง <laughs> แซ่บเบิด <laughs> อืมแซ่บ ไข่น้อยอ่อนซ้อนสะตอพี่น้อง เม็ดใหญ่ใหญ่ <laughs> ระยอง <laughs> มาเด้อครับมาเด้อ ขออนุญาตเด้อครับเด้อ สูตรกัน <laughs> อืม ผักกับผักแก้ม หลายๆเด้อพี่น้องเด้อมันยังแซ่บพี่น้อง อืม แซ่บหลาย หามาจัดเด้อพี่น้องเด้อ อืม เบิ่งว่าตัวใหญ่แค่ไหน ให้หน่อยจะกัดครึ่ง <laughs> สด กระเทียมหมูแซ่บ อืม กินเพิ่นกันไม่เสียใจ จะนำมากินหนัก <laughs> อืม ปลาตอ อ่อนต้นกุ้งพี่น้อง อืมง่ายไง แม่ค้าว่า พริกบ่เผ็ดปานใด นั่นแหละซื้อบักพริกมาตำเอง โอ้ย <laughs> เผ็ด ทุกๆตอนเย็นจะมีสหายมาทักทาย พี่น้องได้ยินบ่ครับ ธรรมชาติ <laughs> อืม ได้ยินบ่ครับ <laughs> น่ารัก <laughs> อืม วิ่งเข้าห้างพี่น้อง อืม <laughs> คุยกันม่วน <laughs> อืมๆ หามาจัดเด้อครับพี่น้อง เลิกงานนั่งเสีย สวง <laughs> แมลงวันถ้ากินได้อะ เพิ่นบ่ได้มาลอยนวลแบบนี้เด้พี่น้อง <laughs> ได้กินอยู่บ่ อืม เจ้าอยู่งาม บ่ว่ากันนะพี่น้องเนาะ อืม จำได้ บรรยากาศคือเก่าพี่น้อง เอามาฝากครับ ตัวอืม อ่อนซ้อนครับ แซ่บ อืม แซ่บ อืม อือฮึ มื้อนี้ชายน้อยก็สิขอตัวลาไปก่อนนะคะพี่น้อง <laughs> อะ โอ้ สะใจครับพี่น้อง หามาจัดคือชายน้อยเด้อครับเด้อ ช่วงว่าเฮ็ดงานมาเมื่อยๆนี่พี่น้อง จัดแบบนี้นะ มีแรงสู้ต่อพี่น้อง มีแรงสู้ต่อ <laughs> ตำสะตอกุ้งสดใส่ขนมจีนพี่น้อง ตำคือกันกับส้มตำนี่ล่ะพี่น้อง สูตรชายน้อยบอกไว้ตั้งแต่คลิปก่อนๆ <laughs> นะคะไปเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องเด้อ มื้อนี้ชายน้อยก็สิขอตัวลาไปก่อนครับ กับบรรยากาศดีๆเนาะพี่น้องเอามาชายน้อยเอามาฝากพี่ต้อนน้องครับ ต่างประเทศหรือในประเทศครับ แต่ก่อนจะลาไปก็ขอฝากช่องครัวชายน้อย Channel นะครับพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เนาะครับเนาะ เพื่อจะได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปให้ชายน้อยมีกำลังใจในการเฮ็ดเนาะครับเนาะ จั่งใดก็ฝากช่องนี้ได้เด้อครับ มื้อนี้ชายน้อยขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ